EP 2222 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายอื่นๆ สอบวันที่ 8 พฤศจิกายน 2541 คำถาม ข้อ 2 โจทก์ฟ้องว่าจำเลย กู้เงินโจทก์จำนวน 500,000 บาท ปรากฏตามสำเนาสัญญากู้ท้ายฟ้อง ครบกำหนดแล้วจำเลยไม่ชำระ ขอให้บังคับจำเลยชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย จำเลยให้การว่า จำเลย ไม่เคย กู้เงินโจทก์และไม่เคย ได้รับเงินจากโจทก์ สัญญากู้เป็น เอกสารปลอม สำเนาสัญญากู้ที่โจทก์ แนบท้ายฟ้องเป็นสำเนาที่ จัดทำขึ้น โดยโจทก์พิมพ์ข้อความ ลงในแบบพิมพ์สัญญากู้ ไม่ใช่สำเนาที่ถ่ายจาก ต้นฉบับ แม้มีลายมือชื่อทนายโจทก์รับรองสำเนาถูกต้อง ก็รับฟังไม่ได้ ขอให้ยกฟ้อง ชั้นพิจารณาโจทก์เบิกความ ตามคำฟ้อง และอ้างส่งต้นฉบับสัญญากู้ซึ่งเป็นแบบพิมพ์ และมีข้อความเช่นเดียวกับสำเนาที่ส่งให้จำเลย ส่วนจำเลย อ้างนายวรพจน์เบิกความเป็นพยานว่า เห็นจำเลย ลงลายมือชื่อ ในสัญญากู้ฉบับที่โจทก์ส่งต่อศาล โจทก์ให้จำเลยลงลายมือชื่อในสัญญากู้ดังกล่าว ขณะที่ยังไม่มีการกรอกข้อความใดๆแล้วจำเลยส่งมอบสัญญากู้นั้นแก่โจทก์ แล้วทนายจำเลย แถลง ขอให้ส่งประเด็นไปสืบ พันตำรวจเอก โชติช่วงพยานจำเลยที่ประสงค์จะสืบ อีกปากเดียวที่ศาลจังหวัดขอนแก่น เพราะเป็น ผู้ทำหนังสือต่อหน้าโจทก์และจำเลย ว่าจำเลย ได้รับชำระหนี้ จำนวน 500,000 บาท แก่ โจทก์แล้วให้วินิจฉัยว่า ศาลจะรับฟังสัญญากู้ที่โจทก์ อ้างส่ง คำเบิกความของ นายวรพจน์ และจะอนุญาตให้ส่งประเด็นไปสืบพันตำรวจเอก โชติช่วง ที่ศาลจังหวัดขอนแก่นหรือไม่ ธงคำตอบ ข้อ 2 1. การส่งสำเนาเอกสารให้แก่คู่ความ อีกฝ่ายหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 90 วรรคแรก มิได้บังคับว่าจะต้องเป็นสำเนาที่ถ่ายจาก ต้นฉบับ เมื่อปรากฏว่า ทนายโจทก์รับรองสำเนาดังกล่าว และต้นฉบับที่โจทก์อ้างส่งเป็นแบบพิมพ์และข้อความเช่นเดียวกับสำเนานั้น ย่อมถือเป็นสำเนาตามความหมายของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 90 วรรคแรกแล้ว สัญญากู้จึง รับฟังเป็นพยานหลักฐานได้วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2158/234 2. จำเลย ไม่มีสิทธิ์นำสืบ นายวรพจน์ตามข้อต่อสู้เพราะจำเลยให้การแต่เพียงว่า สัญญากู้เป็นเอกสารปลอม โดย ไม่อ้างเหตุ แห่งการปฏิเสธ ไว้ว่าปลอมอย่างไร พร้อมทั้งปลอมทั้งฉบับหรือ ปลอมเพียงบางส่วน เป็นคำให้การที่ ไม่ชัดแจ้ง ไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 177 วรรค 2 ไม่อาจรับฟังคำเบิกความของนายวรพจน์ได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 85 วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2911/237 3. จำเลยไม่มีสิทธิ์นำสืบพันตำรวจเอกโชติช่วงเพราะจำเลย ไม่ได้ให้การต่อสู้ เรื่อง การชำระหนี้แล้ว ไว้ในคำให้การ จึงเป็นการขอสืบพยาน ที่ไม่เกี่ยวแก่ประเด็น ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 86 วรรค 2 ไม่อนุญาตให้ส่งประเด็นไปสืบพันตำรวจเอกโชติช่วง วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2808/237